Honda Freed วิ่งน้อย เก้าหมื่นหกพัน โล คันนี้ Minor Change แล้ว มีแอร์หลังที่เย็นสบาย ขึ้นลงสะดวกด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง บาน ภายนอกสีเทาสวยมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าแบบ Multi Reflector ล้อแม็กขอบ สิบห้า ภายในโทนสีเบจสภาพกริบไม่มีช้ำเลยค่ะ เบาะหนังไม่ขาด ขับเดินทางไกลเนี่ยก็สุนทรีฟังเพลงสบายๆ ด้วยเครื่องเสียง Alpine ที่เล่นได้ทั้ง ซี ดี และ เอ็ม พี สาม หรือหากท่านไหนอยากจะปรับเปลี่ยนที่นั่งก็ลุกเดินได้ง่ายนะคะ เพราะคันนี้มีทางเดินอิสระตลอดแนวรถเลยทีเดียว คุ้มที่สุดเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ และคันนี้ราคาสุดประหยัดเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ สนใจโทรเลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือจะทักไลน์มาคุยที่ at admirecar ค่ะ